สวัสดีตอนเช้านะคะ อยู่กับเราช่องบอเบียดัมซิ่งค่ะ <laughs> วันนี้เอาเอารถมาเช็คระบบไฟนะคะ มีลูกค้ามาดูรถแล้ว เดี๋ยวลูกค้าจะลองรถนะคะ ลูกค้าขับเองนะคะ ให้ฟังเสียงนะคะ ไปลองถึงไหนไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่เห็นเลย ไม่ได้ยินเสียงมองก็ไม่เห็นเลย น่าจะไปลองไกลอยู่นะคะ กำลังมานะคะ หลังจากที่ที่ที่ลงรูปไปเนาะ ยังไม่ได้ลงราคานะคะ แค่ลงรายละเอียดรถลูกค้าก็ก็มาดูรถนะคะ แต่ว่ามาถึงเมื่อวาน พอดีค่ำก็เลย ได้ดูดูไม่ชัดนะคะ ก็เลยมาดูตอนเช้า เอา เอารูปรถลงเพจค่ะ เพจเอ่อ บอเบียดัมซิ่ง Channel นะคะ เพจใน Facebook นะคะ ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะ ป้าเราบอกว่าอย่าเพิ่งขายนะคะ แต่ว่ามีลูกค้ามาดูแล้ว จะสีส้นไข่ตี <laughs> จะคือหักว่าใส่ไข่เป็นตาญาติแท้ <laughs> ไม่ใช่อ่ะ สามีขับนะคะ หันเป็นสามีขับกับสิถึกปล่อยเนี่ย <laughs> อันนี้ลูกค้าลูกค้าขับ เอา เปิดไม่ได้อะ เปิดยากหน่อยฝั่งเนี้ย เห็นไหมเข้าใจเมียหรือยังเวลาเมียเปิดไม่ได้นี่ด่าเมีย <laughs> ออกไม่ได้ ลูกค้าขอมาดูรถนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้บอกว่าเราจะขายนะคะ เพราะว่า เกี่ยวข้าวนะทุกคนว่าจะให้เสร็จหน้าเกี่ยวข้าวไปก่อน เพราะว่าต้องใช้เทรลเลอร์สองคัน อู่ก็ยังไม่อยากให้ขายนะคะ เพราะว่าเผื่อมีรถเกี่ยวเนาะ มีรถเกี่ยวหลายคันก็จะได้ใช้เทรลเลอร์กันคนละคันเลย ไม่ได้บอกปู่นะคะว่ามีลูกค้ามาดู <laughs> เขาบอกว่าเขามาดูรถนะคะ เราก็ให้มาดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้บอกว่ามาซื้อนะคะ <laughs> ถ้าบอกว่ามาซื้อจะบอกว่ายังยังไม่ต้องมานะคะ <laughs> แต่อันนี้บอกว่ามาดูก็เลยอ่า ส่ง location ให้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานมาถึงตอนเย็น แล้วก็ ดูรถไม่ได้ลองนะคะ มันค่ำก่อน ตอนเช้าก็เลยมาใหม่ รถก็เพิ่งเนี่ยอยู่ เอ่ออยู่อู่เช็คไฟนะคะ เพิ่งเช็คไฟ เช็คระบบไฟ โอ้โห
อ่ะ อ่ะก็หลังจากที่ เอฟ ซี มาขอดูรถเสร็จนะครับ ผลปรากฏว่าพี่น้อง เขา เขาอยากได้รถครับแต่ว่า เรายัง ไม่พร้อมเลยครับเพราะว่าเอ่อเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเอกสารผมยังไม่ได้เคลียร์เลยนะครับนะไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่ครับป๋าเลยว่า เดี๋ยวให้ป๋าคำนวณดูก่อนเนาะก็ถึงจะ เอ่อแจ้งราคาไปแต่แจ้งราคาลูกค้าไปแล้วครับแต่ว่าลูกค้า เอ่อ เอฟ ซี นั่นแหละต่อราคามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลย ยังไม่ตกลงครับก็เดี๋ยวแจ้งเขาไปนะครับว่า เราจะ เอ่อ แบ่งกันไปใช้ได้เท่าไหร่ครับคันนี้ก็ อย่างที่รีวิวอ่ะ เอฟ ซี ก็ กำลังเก็บรายละเอียดอยู่ครับนี่ ก็จัดทรงบังฝุ่นใหม่ครับ จัดทรงใหม่เอ่อล้นนิดหน่อยครับไม่ต้องยื่นเยอะไม่ไม่สวย นะครับนี่ นี่แค่นี้ครับยางก็ ใหม่สิบเส้นเลยครับคันนี้ดู ดอก เต็มๆครับ ดูดูดอกยางยังไม่สึกเลยอู้ยางลึกเกิน โคตรสุดเลยครับคันนี้สวยครับ หล่อมากครับนี่ คุณปู่ครับ มาเสริมหล่อที่ร้านช่างเจนะเพราะว่า เออเราไม่มีเวลาทำเลยครับนี่บังฝุ่นมันไม่สวยครับ ดูอ่ะมัน ทรงมันไม่ได้ เอฟ ซี ต้องจัดทรงใหม่ครับ ให้ช่างเจจัดทรงให้นะครับ จะได้ รอๆครับ เผื่อลูกค้าเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็เผื่อเราใช้งานเองด้วยครับส่วนมากผมจะเน้นใช้งานนะครับมากกว่าขายนะครับ <laughs> ไฟก็ใส่หมดแล้วครับมีไฟสองหลัง ไฟท้ายไฟถอยอะไรครบหมดครับคันนี้สองเพลา มี ดี แอล ด้วยนะครับ ดี แอล ก็ต่อเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยระบบไฟใช้ได้หมด หางยกได้หมดครับไฟข้างใส่หมดแล้ว นะครับ ไฟท้ายก็ เรียบร้อยครับ เคลือบแลกเกอร์ใหม่ทั้งหมดเลยครับคันนี้ผมเคลือบใหม่ทั้งคันเลย เพราะว่า เอ่ออูซีทำมายังไม่ถูกใจครับก็เลยมาเคลือบแลกเกอร์ ทู เค ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ให้ช่างเจเปลี่ยนทรงให้นะครับ เปลี่ยนทรงให้ใหม่ก็น่าจะโอเคนะครับส่วนท่อนะครับท่อก็ เอ่อใส่เป็น รุ่นไหนดี เอฟ ซี ตรงนี้มันโล่งจัดครับเนี่ยโล่ง เดี๋ยวเราจะใส่ท่อไอเสียด้วยแต่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าเราจะชอบทรงไหนแต่ป๋าเหลาบอกมาแล้วครับว่าป๋าเหลาจะเอาทรงไหนครับแต่ว่าอยากรู้ว่า เอฟ ซี จะคิดเหมือนป๋าเหลาไหมนะครับลองคอมเมนต์มาหน่อยครับ ว่า เอฟ ซี อยากใส่ทรงไหนจะถูกใจป๋าหรือเปล่าครับ นะลองคอมเมนต์มาครับนี่
ทำรอยต่อนี่
ทำใช้ครับใช้ด้วยก็ปล่อยด้วยเออ ใครอยากได้ก็ขาย อูช่างเจงานเยอะทุกวันครับวันนี้ได้ยินว่า ประมุยไปว่าอะไรครับหกคันหมอ <laughs> ภาษาเขมรเนาะแกบอกว่าหกคันโอ้ตายเลยแต่ผมไม่ได้ทำอะไรครับให้มาจับบังฝุ่นให้เฉยวันนี้เพราะว่าเกรงใจครับงานเยอะ พอดีเราจะไปย้ายรถก็เลยแวะมาครับ ครับนะ นี่ งานเยอะลูกน้องก็ หายหมดครับเหมือนเหมือนกันหมดครับทุกวันนี้ ลูกน้องก็เหนื่อยลูกพี่ก็งานเยอะ ธรรมดาครับ อืม นะครับ รอๆเลย ใครเอาไปขึ้นไมโครสองร้อยก็ขึ้นได้นะคันนี้เพราะว่าหางก็ทำแบบถอดได้ครับ ถอดออกได้ นะครับ เป็นเหล็กเอ่อหน้าหกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เอฟ ซี นะพื้นสี่มิลครับคันนี้ นะครับใส่ยางกันลื่นให้ด้วยนี่ ใส่ยางกันลื่นให้เรียบร้อยครับ คือลูกค้าเอาไปก็ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เดินน้ำมันอย่างเดียวครับ เดี๋ยวมียางรองคอไปอีกแถมอีกหนึ่งเส้นนะครับ รถแรกแจกแถมไปเลย เสียมาทำอะไรวันนี้
ครับ ผมมาแวะมาเล่นกับช่างเจ้ไม่ได้มานานแล้ว
อ่ะ เออ นี่ครับ
ไอ้เกี่ยวข้าวตอนนั้นยังเกี่ยวข้าวแล้วนะเนี่ย
ที่บ้านนะยังเลยยังข้าวยังไม่สุกเลย เขาเกี่ยวมาแล้วเหลือแต่ผมแหละผมซ่อมยังไม่เสร็จเลย <laughs> ข้าวก็ยังไม่สุก เรื่อยๆครับไม่รีบครับ สุดจัดครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอารถไว้นี่นะครับเราก็จะไปดูรถเกี่ยวอีกครับรถเกี่ยวไม่รู้ว่าเสร็จยังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรถต่อนะครับ เดี๋ยวให้ดูโอ้ดูกันสีครับเงา ช้ำๆเลยครับเงาตาแตกอะ ยางเต็มทุกดอกนะครับ โอ้ชอบมากครับ ผมชอบมันคลาสสิกดีครับรุ่นนี้ เรา ถึงถึงจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงจะรุ่นเก่าก็จริงครับแต่ว่า มัน มันก็ยังโอเคอยู่ในสายตาเรานะครับนี่ มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าบางทีคนงบน้อยครับก็ไปตามเงินเนาะคนงบเยอะก็ เอส เจ็ดร้อย ไปเลยครับ ไม่งั้นก็สามหกไปเลยครับ แต่คนทุนน้อยก็ต้องแบบนี้แหละเอาโอเคครับคลิปนี้ก็ ผมต้องรีบไปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bobia ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ